ถ้าชนะจุดโทษก็แชมป์นะครับหรือ ถ้าแพ้จุดโทษก็ยังชนะลูกได้เสียนะครับ คู่นี้ ป๋าพรเสมอได้ครับ แต่ถ้า มีการแพ้ชนะเกิดขึ้นก็ตามนั้นนะครับคู่นี้วัดแชมป์กันเลยครับ น้องซีจะยิงเลยครับ ยิงครับลูกนี้แล้วตรงกรอบเข้าโอ้ชนคานครับ แล้วโอ้โหเคลียร์ทิ้งขึ้นมาแล้วน้องซีดีดลูกนี้ แล้วทุ่มมาลูกนี้นาวี ไม่ใช่นะบาบูนนะครับวางโอ้โหวางโหดมากครับ แล้วอเล็ก จะให้เชลไม่ได้ครับ เกือบโดนแล้วครับ แล้วเชลแทงมาลูกนี้อเล็กแม่อเล็กแต่งบอลแรกไม่ดีครับแต่เชลยังเก็บได้แล้วเชลดีดแล้วอเล็กจิ้มกลับลูกนี้โอ้ ยังต่อกันไม่ค่อยติดครับ ทุ่มเข้ามาน้องซีจะเอาลง โดนพัวพันอยู่ เชลทุ่มเข้ามา อเล็กดีดมาสวยครับแล้วเชล 1-1 นี่โอเคเลยครับ ฮะ
ฟันนิดเดียว
ไม่จบที่วัดงานสุดท้ายกับโฮปเต็มเท้า
บุยฟันยังแดงอะไร
12 12เท้าครับผม
ได้โอเคได้เอาเล่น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  ระวังนะด้านหลังระวังด้านหลังระวัง
ทุ่มมาครับแล้ว น้องซีเก็บไปได้น้องซีกระชากไปครับน้องซีโดนเบียดแต่ยังไปได้แล้วดีดได้เชลมุดไปเชลเปิดเข้ามาอเล็กมาโอ้กระโดดยิงไม่ถนัดครับลูกนี้แม่ ต่อกันสวยสวยสวย แล้วทุ่มมาอเล็กเอาลงสวยครับอเล็กเจอบัง บาบูนเตะขึ้นมาติดแล้วติดธันวา บาบูมทุ่มเข้ามา น้องซีถึงก่อนครับน้องซีดีไปให้เชลเชลจับบอลแรกโอ้ไม่ดีเท่าไหร่ครับเจอพัวพันเอาไว้ได้ แล้วโอ้เกี่ยวแล้วยิงครับ ยังไม่ ชัดเจนครับ ช่วยจังหวะได้ดีนะครับบาบูนี่สวนมาแต่ละที แล้วอเล็กบังอยู่อเล็กคล้องไปแล้วครับอเล็กมุดไปแล้วอเล็กเปิด โอ้ยังเคลียร์กันไว้ได้ครับแล้วธันวายกลูกนี้น้องซีถึงก่อน น้องซีเจอเบียดบังครับ แล้วเล่นกันสั้นๆฝากไปลูกนี้ออกไปครับบาบูน เฟิร์สทุ่มเข้ามาติด เฟิร์สนี่วันนี้มีไข้นะครับ แต่ สู้ครับ แล้วทุ่มมา เชลเก็บไม่ได้ครับบาบูนขึ้นมาแล้วโอธันวาด่านสุดท้ายยังติดครับ โอ้ธันวาเสียบลูกนี้เป็นใบเหลืองหรือเปล่าครับ เก็บครับแต่เหลี่ยมนี้เนี่ยมันมีโอกาสปั่น ให้อันตรายได้นะครับ แล้วยิงครับลูกนี้เลี้ยวโอ้ไปไกลเลยครับ ต้นเข็มลูกนี้ขว้างขึ้นมาอเล็กดีด บาบูนเตะทิ้งไปเลยครับ เฟิร์สทุ่มยัดเข้ามาติดครับแล้วเฟิร์สยกลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับ แต่ไม่มีอะไรครับ แล้วโด่งลูกนี้ น้องซีมาเก็บน้องซีเกี่ยวได้น้องซีจะพา สีทุ่ม ลูกนี้เชลจะถึงไม่ได้ครับ ยังได้บุกต่อเนื่องนะครับ บาบูนนี่ยังไม่ได้ต่อบอลบุกใส่เลยนะแล้วทุ่มไกลเข้ามาอเล็กดีดอเล็กเกี่ยวอีกทีหนึ่งเชลหวดโอ โอกาสต่อเนื่องครับของป๋าพร บาบูนนี่ยังไม่ได้ขึงเลยฮะ บาบูนขึ้นมา เอาลงลูกนี้เฟิร์ส เตะทิ้งขึ้นมาเลย แล้วโอ้ลูกนี้โอ้แม่ พรวดไปแล้วครับธันวา เกือบโดนลงโทษนะยิงไม่ดีเท่าไหร่ครับบาบูน โอ้เฟิร์สดึงลูกนี้ไม่ดีครับเฟิร์สดึงไม่ดีครับแต่ต้นเข็มยังเซฟไว้ได้ ต้นเข็มโด่งเลยแล้วเชลมงสกิดเก็บไม่ได้ครับ บาบูนทุ่ม ยังติดเชล ทุ่มเข้ามา เป็นบอลป๋าพรครับ เฟิร์สทุ่มพุ่งเข้ามาอเล็กเก็บไม่ได้แต่ซีเก็บได้ครับแล้วซีหลบไปหนึ่งซีเจอกระแทกเอ้า ไม่ฟาวได้ไงครับลูกนี้แม่ แล้วยิงครับโอ้ต้นเข็มยังเซฟได้ เหมือนจะไม่บอลนะฮะ แต่อาจารย์อาจจะเห็นนะว่าโดนบอลก่อน ธันวายกขึ้นมา ซีโอ้ลูกนี้ตวัดเลยครับ โอ้เหนือชั้นนะลูกนี้ แล้วเชลแต่งต่อเชลฝากอเล็กลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วซียังได้ซีหนุนอีกทีหนึ่งอเล็กพลิกตัวอเล็กเจอบังครับแม่ ยังเก๋าอยู่ครับบาบูน ฉีกขึ้นมาลูกนี้หล่นออกไป น่าจะให้เฟิร์สทุ่มไกลครับเฟิร์สทุ่มพุ่งพุ่งขึ้นไป เขี่ยทิ้งครับ เฟิร์สทุ่มพุ่งเข้าไป แล้วซีเก็บได้ซีจะไปต่อซีคล้องกลับมาซีจะเข้าใน ซีวนอยู่ ซีจะแหวกโอ้ แม่ลูกนี้เชลลั่นออกไปครับ ผู้กองเชียร์บาบูนี้ก็เพียบครับ แล้วทุ่มเข้ามา ซีเกี่ยวติดครับซีดีดลูกนี้โอ้ไม่ถึงเชลครับแล้วซียังตามมาคล้องไม่ได้ปล่อยให้อเล็กได้ซัดโอ้ไม่ดีครับ เจอจิ้มก่อนนะครับแล้วเฟิร์สเล่นก่อน เฟิร์สยกลูกนี้ซีเก็บได้ซีคล้องมา เฟิร์สยิงไกลครับแม่โอ้โห ขึงอยู่ข้างเดียวนะครับค่อนข้างขึงอยู่ข้างเดียวเลยฮะ มาครับลูกนี้แล้วเสร็จเฟิร์สเฟิร์สเตะยัด เฟิร์สเตะยัดอีกทีหนึ่งธันวาขึ้นมา โอ้บอลมันครับ ทันกันทุกจังหวะ แล้วบาบูนลั่นออกไป บาบูนนี่ยังเก็บเล่นไม่ได้เลยนะครับ ได้แค่ยิงสวนเก็บตกเท่านั้นครับ เฟิร์สทุ่มขึ้นมาแล้วเชล จะจิ้มลูกนี้ยังไม่ได้ครับ แล้วจิ้มสวนมาอย่างนี้ครับบาบูนล้นออกไป เฟิร์สทุ่ม พุ่งครับแล้วอเล็กเกี่ยวไม่ติดครับแต่ยังเป็นบอลของป๋าพร สีทุ่มเองลูกนี้พุ่ง แล้วอเล็กเกี่ยวได้อเล็กโอ้เจอแย่งครับ แล้ว ถ้ายังขึงอยู่แบบนี้นี่ บาบูน จะแพ้นะครับ ป๋าพรจะเป็นแชมป์นะครับถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไปอเล็ก ไอ้น้อง เอ้ เหลือครึ่งเดียวแล้ว เหลือครึ่งเดียวแล้วนะเสมอจบ ถ้าเสมอจบเลยเข้าใจไหมเล่นเหมือนเดิมเนี่ยเขาไม่ได้บุกเลยเราบุกอยู่ข้างเดียวเล่นเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว อีกนิดเดียวนี่ เหลือครึ่งเดียวแล้วเป็นยอดเยี่ยมแล้วนี่ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแล้วนี่จบแล้วนี่
คู่ต่อไปนะครับในสนามที่3นะครับ ฟีนิกซ์อะคาเดมี่กับคงเจริญวิทยาสกูลซ็อกเกอร์นะครับ พร้อมแล้วมาที่สนามได้เลยนะครับ
ต้นเข็มนะครับส่วนสูง ได้เปรียบนะครับกับการเซฟลูกยิงระยะไกล ลูกนี้ยังเอาไว้ได้ครับ ต้นเข็มโด่งๆเลยฮะ แล้วบาบูนปล่อยตก เซฟไว้ได้ครับบาบูน ลูกนี้น่าจะโด่งอีกรอบหนึ่งโด่งขึ้นมา เก็บไม่ได้ครับ สีทุ่มเอง สีมองแล้วทุ่มไกลๆครับแต่ไม่ไกลเท่าไหร่ครับลูกนี้ บาบูนี่ ตัวเด็ดๆทั้งนั้นครับแล้วเอาลงได้ด้วยครับเฟิร์สจ้องอยู่ เข้าไหนลูกนี้ไม่ดีครับเสร็จอเล็กแล้วครับ แต่อเล็กผ่านมาได้แล้วโอ้เจอซ้อนครับอเล็กนี่บอลแรกไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่บาบูนี่ก็ต้องมาซ้อนแล้วน้องทีทุ่มไกลๆเข้ามา กวดทิ้งครับ เป็นรองเห็นๆนะครับบาบูนแล้วอเล็กโอ้อเล็กยังไปได้ครับ เจอบังทิ้งไป แล้วยาวมาถึงเฟิร์สเฟิร์สเก็บได้แล้ว เชลจะแตะหลบอ้าวเชลผ่านไม่เฉยครับเชลหักข้อลูกนี้เบาไปแล้วแม่
ไม่ ลงมาลงมา
แล้วลันลูกนี้ซีเข้าไปพัวพันอยู่
เดิน
สีตามมาเก็บลูกนี้มันล้นไปเฟิร์สปิดก่อน ไอ้เฟิร์สชาทะเลเดี๋ยว
กายก็กาย
ชาทะเลฮะ
กาย
นั่นเลย มันมึนทะเลเขาเล่นเลยมันยังอยู่เลย
อะไรก็คืนแหละคืนแหละอย่าบาลาดร้องแม่งแล้ว
นั่นเลยมันคืนแล้ว
ไม่พือนิดเดียวละ ได้รอบจาน
เจอจิ้มทิ้งไปนี่ถ้าจบพนีจบเลยใช่ไหม
จับเต็มเลยไม่ต้องรีบตั้งแต่ว่านั่นแหละเบิร์ด
เดี๋ยวเรากลายเป็นเราครึ่งฟังเดียวเขาไม่ได้ครึ่งเลย แล้วทีทุ่มก็มาแล้วอเล็กแล้วเชลได้ไปครับเชลออกขวาโอ้เจอซ้อนหลังครับแม่ลูกนี้
โอ้ ได้
ยังได้เตะมุมครับ
เตะมุมเตะมุมเตะมุม ได้เราได้เราได้เรา ไปขยับ
แล้วเลียดมาครับลูกนี้โอ้เป็นบาบูนครับเก็บได้ แล้วเฟิร์สเข้าไปจี้ ออกไปแล้วครับ
เลยครับพ่อเล่นเลยเล่นเลย
อย่ารีบอย่ารีบเฟิร์สอย่ารีบ แล้วโอ้อเล็กเก็บได้อีกครับเตะทิ้งครับบาบูน
ไป ได้เราได้เรา
น้องสีทุ่มพุ่งเข้าไปอ้าวแล้วโอ้ธันวาไม่เล่นนะครับลูกนี้แล้วแต่ยังถีบแล้วมั่วๆกันอยู่ครับแล้วเชลมาเก็บ
ได้เชล
เอาแล้วครับยังเป็นบอลของป๋าพร ทุ่มเข้ามาแล้วซีเก็บได้ ซีมองอยู่ซีวน
ได้เรา
โอ้
ได้เราจ้ะ รับก่อนรับ
ถอยมาด้านหลังถอยมาด้านหลัง แล้วซีเข้าอยู่ โอ้ผิวทีเดียวครับเบอร์7ของบาบูน
ได้บอลติดตามบอลเดินตัวเดียว
แล้วยกลูกนี้ธันวา
ได้
แล้วซีกระดกต่อยังติดครับแล้วธันวาโอ้อย่างมันนะธันวาตอนนี้ครับ
ได้แล้วจัน
อ๋อเป็นทัดอ้าว ทัดไหมอาจารย์ อาจารย์ทัดออกอ่ะเมื่อกี้ ทุ่มไกลๆก็มาธันวาสกิด แล้วโดนบาบูนออกไปครับแม่ เปิดทุ่มไก่ครับพุ่ง ทุ่มเข้ามาอเล็กมงไว้ได้ครับ แล้วเชลมาจี้ไว้เชลพัวพันอยู่ แล้วอเล็กจี้ลูกนี้ครับบาบูนต้องหวดขึ้นมาแล้วธันวา จิ้มเจอหวดสวนอีกเลย ยังตั้งหลักไม่ได้ครับบาบูนต้องการประตูนะครับแต่ ยังทำไม่ได้ครับ จบอย่างนี้นี่ป๋าพรจะเป็นแชมป์ครับ เชลกระดกลูกนี้ แล้วซีมาตัดได้เฉยครับแล้วแทรกเล่นได้ก่อนด้วยโอ้ ถ้ามีรางวัลนี้วันนี้จองนักเตะยอดเยี่ยมแล้วครับน้องซี แล้วโอ้อเล็กดีดไม่โดนนะ แบกมาตลอดทุกเกมครับยิงประตูสำคัญมาตลอดครับ เอาครับแล้วอเล็กบีบลูกนี้บาบูนเสียอีกครับ ทุ่มเข้ามายังติดครับ แล้ว บาบูนเจอเชลพัวพันอยู่ เชลเข้าไปจิ้ม วาง ทุ่มเข้ามาลูกนี้ บาบูนยังเก็บเล่นไม่ได้ครับแล้วธันวาลูกนี้โอ้เข้าสวยมากครับแม่สุดยอดนะลูกนี้แต่อเล็กไปไม่ได้ครับ โอ้วิ่ง <laughs> สุดยอดเลยลูกกัน
จะเข้า
แล้วสี่ดีดลูกนี้โอ้สวยครับแล้วอเล็กดีดก็มาไม่ถึงเชลครับบาบูนสวนขึ้นมาติดเฟิร์สเฟิร์สเก็บได้เฟิร์สมองอยู่เฟิร์สถึงเชล เชลเชลเชลสับหลอกอย่างได้ครับ
เดี๋ยวไปตุ้มเลยเล่นเองเลยเจ้าเฟิร์ส เอาไป
เฟิร์สทุ่มพุ่งเข้าไปโอ้อเล็กโดดไม่ถึงครับ ลงมารับแล้ว
ลงมารับเร็วนิดเดียวแล้วเร็ว
ไอ้เฟิร์สดันหลังอย่าให้เขาแลบไปเฟิร์สดันหลังไว้ ตวัดขึ้นมาธันวาครับเตะติดธันวาอีกที แล้วเขาเก็บได้แล้วเขาสวนจะสวนหล่นไปแล้วครับ
ยาวเลยเข็มยาวเลย
เกมไอ้อเล็กไปอเล็กไปเลยอเล็กลูกนี้โอ้เก็บไม่ได้ครับ แล้วเชลตามมาช่วยเชลจิ้มทิ้งเลย
ก่อนวันอะไรมา
โอเค
ฮะ รับก่อนสิไม่เผลอนะ
นี่ไหลมา19เลย เลยนาทีเดียวได้
ไป
เฟิร์สวางขึ้นมาสวยครับ
เดินก่อน
แล้วยิงไกลเลยครับ
นอน
หมดแล้วจานหมดแล้ว
วางขึ้นมาอเล็ก
ได้อเล็ก
ยังอเล็กแหวกไปได้ครับแล้วอเล็กยังไงอเล็กล็อกเข้ามาโอ้ไม่รู้กันกับเชลครับแม่ ยังได้บุกต่อเนื่องนะครับบาบูนยังทำอะไรไม่ได้ครับ แล้วเสร็จเจ้าซีอีก
นี่
แล้ว
ได้ คุยกัน เดินมาสินิดเดียวแล้ว
ถ้าอยู่ข้างหลังบอกปล่อยเลยบอก บาบูนทุ่มยัดเข้ามา อย่ารีบเฟิร์สอย่ารีบ เฟิร์สทุ่มข้ามไปลูกนี้โอ้
เนี่ยวิจันสุดยอดเลย
เป็นกลายเป็นอาวุธลับเลย สีวิ่งสอดไปแล้วแล้วเชลเปิดลูกนี้ยังติดครับ อ้าว ถอยไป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  นิดเดียวนิดเดียวดันหลังไว้เฟิร์สดันหลังไว้ ทุ่มกระดอนทุ่มกระดอนครับลูกนี้แล้วอเล็กเก็บได้ครับ
ได้
แล้วน้องซีเก็บไปแล้วครับน้องซีกระชาก โอ้เจอจิ้มไว้เฉยเลยฮะ แล้วยังตามมาเกี่ยวไว้ได้ครับ
ได้
เป็นบอลออกมาบุญ
ไป
ไหลมา21 นาทีแล้วนะครับน่าจะหมดแล้วครับรวมเวลาทด
นิดเดียว
เฟิร์สปิดก่อน
โอเคสีส้ม
ไม่รีบแล้วเฟิร์สไม่รีบไม่รีบรอดูก่อนดูก่อน
ทำแอนเลย
สวยครับลูกนี้โอ้ทุ่มไกลสวยมากครับ แล้วบาบูนต้องเตะทิ้งครับแม
ไป
่
หมดแล้ว
น้องซีไม่ต้อง
ไปตัดหน้าตัวเลยเฟิร์สหน้าตัวเล็ก
โอเคโอเคลงมาลงมาลงมา
ลงมาลงมา ตัดบอลได้บอลได้เราได้เรา
เอาได้เราได้เรา เฟิร์สไม่ต้องเฟิร์สไม่ต้อง แล้วโอ้ถอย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  แล้วลูกนี้โอเด้งครับแต่ต้นเข็ม <laughs> ต้นเข็มโด่งครับลูกนี้อเล็กเก็บไม่ได้ครับเป็นบาบูนทุ่ม บีบเข้าไปบีบเข้าไปบีบเข้าไป หมดแล้วเนี่ยหมดแล้วอเล็กกี้ครับ โอ้เชลมาคล้องไม่ได้ครับ โอ้ครับแล้วอเล็กโอ้รอดดากแล้วยังไงครับซัดลูกนี้โอ้ยังเซฟครับแม่ แล้วยาวมาโอ้ไม่ได้บุกเลยครับบาบูน
เล็งตัวเล็งตัว
แล้วโด่งมาโอเชลเก็บได้อีกครับเชลคล้องลูกนี้ครับแล้วซัดโอ้ยังติดบล็อก หวดขึ้นมา มันกระดอนกระดอนครับแล้ว ธันวาครับโอ้ เรียบร้อยครับ
จุดโทษจุดโทษ
แม้บาบูนจะชนะจุดโทษก็ ไม่ทันนะครับ
เฮ้ยเอา
แต่ก็ต้องยิงก่อนนะ
มั่นใจเลย
เฮ้ยไอ้น้อง น้องซี ไม้นี้เราเชมเร็ว เราเชมเร็วใช่ไหมเชมไปเร็วนะเชมเร็วถูกไหม ต่อให้เขาหนาจุดโทษเราก็คือเต็มเท้าถูกไหม
ใช่ไหม
ถึงประตูได้เสียเราดีว่า
เราเล่นในนู่นเบอร์ของเขา13เรา14
เออเรื่องน้ำอยู่นี่
เราเล่นอยู่เต็มเดียวถึงลงเดี๋ยวนี้กี่แต้มอ่ะ
สองเต็มแต่เขาหนาสองเต็มไปเต็มเท้าไง เต็มเท้าแต่ทีนี้เราหนาลูกได้เสีย
เราตามหลังแมตช์เดียว
ตามหลังเหรอ
ตามหลังเอาเราหน้าเต็มเดียว มัน
ประตูเรานำอยู่ลูกหนึ่งถูกไหม บาบูนยิงก่อนครับ เซฟครับ เจ้าซีครับวันนี้ เป็นนักเตะยอดเยี่ยมได้เลยนะครับถ้ามีมอบนะครับ เพราะว่าเบรกมาทุกเกมครับ โอ้ ยังออก ยังอยู่ครับอเล็กก็ได้อเล็กก็ได้ มั่นใจไหม
ไม่เจลไอเจลก่อนนะเจลก่อนเจลก่อนเจล
เอาเชลก่อนก็ได้ โหตอนเข็มมียั่วประสาทด้วยครับ โอ้ เข้าไปครับ โอ้ติดเซฟครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราแชมป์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 เราไม่ได้แชมป์ นี่โค้ชอยู่นี่โค้ชอยู่นี่
นี่
โค้ชอยู่นี่
<laughs> เออดีใจเสร็จร้องนะเอ็นดู <laughs> โอเคครับก็วันนี้ป๋าพรแฟมิลี่นะครับรุ่น10 ปีครับ
สุดท้ายรุ่น 10 นะครับโอเอฟยูกับคุณหนึ่งคาเดมี่ครับ ไปที่สนามที่หนึ่งเลยนะครับ
ได้แชมป์ไปครับ